สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลางานยกยิงนะครับตัวนี้เป็นงานไม้กระถินเทพานะครับ ประกบคู่กับชุดราง K1 ตัวใหม่นะครับตัวนี้เป็นราง K1 ตัวใหม่นะครับเป็นระบบไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับตัวนี้ ระบบไกนิ่มนะครับ มีตัวช่วยล็อกตรงนี้นะครับตัว Easy Lock นะครับ ในกรณีที่เงี่ยงลูกดอกมันสั้นนะครับเราก็จับลูกดอกเข้ามาแล้วก็กดตรงนี้ช่วยนะครับ แล้วก็มี safe นะครับ ป้องกันการลั่นนะครับ ระบบไกรับประกันให้ตลอดชีพนะครับสึกหรอมีปัญหาตอนไหนสามารถส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับซ่อมให้ฟรีนะครับ รับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับ ซ่อมไม่ได้ผมเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับระบบไก รับประกันให้ยาวนานตลอดชีพนะครับ เป็นงานยกยิงนะครับตัวนี้ 1,690 บาทนะครับ 1,690 รวมส่งแล้วนะครับจัดส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ 1,690 ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มนะครับจ่ายที่หน้าบ้านได้เลยนะครับ อุปกรณ์มีให้ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับมีลูกดอกให้1ลูกนะครับยาง1ชุดท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์ให้1ชุดนะครับตามตัวอย่างที่เห็นนะครับปีกค้างคาวเป็นสแตนเลสนะครับตามตัวอย่างเลยนะครับ ช่องทางการติดต่อก็ตามนี้นะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0972688650 นะครับติดต่อมาได้2ช่องทางนี้เท่านั้นนะครับอย่าแอดไปทางไลน์นะครับไลน์มันเต็มแอดไม่ได้นะครับไม่ต้องแอดนะครับผมแจ้งไว้ทุกคลิปนะครับ ว่าอย่าแอดไปทางไลน์นะครับ ติดต่อมาได้แค่2ช่องทางนะครับอยากดูรูปภาพนะครับก็ติดต่อมาทาง Facebook นะครับอยากสั่งซื้อสินค้านะครับเรารู้แล้วว่าต้องการรุ่นไหนราคาเท่าไหร่นะครับก็โทรมาแจ้งเลยครับราคาเท่านั้นเท่านี้นะครับโทรมาหาแอดมินเรานะครับ แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่ทางเบอร์โทรได้เลยนะครับ บอกราคาบอกรุ่นมาถูกเราก็จะส่งให้ถูกนะครับ รุ่นนี้นะครับ 1,690 บาทอย่าแจ้งว่าราคา 1,600 1,700 นะครับราคาประมาณ 1,600 1,700 ไม่มีนะครับให้แจ้งราคาเต็มมานะครับ เราถึงจะจัดส่งให้ถูกรุ่นนะครับ ถ้าแจ้งราคา 1,600 1,700 เนี่ยมันไม่มีนะครับ ตัวนี้ 1,690 บาทถ้าอยากได้รุ่นนี้ก็แจ้งราคา 1,690 บาทนะครับเราก็จะจัดส่งให้ถูกรุ่นนะครับเป็นงานยกยิงนะครับตัวนี้ ราง K1 ตัวใหม่นะครับให้ดูปลายราง K1 นะครับราง K1 ก็จะเป็นแบบนี้นะครับปลายรางก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีรูรับสาย PE ตรงนี้นะครับสาย PE ที่อยู่ในท่อเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ในรูนี้นะครับสายมันจะเข้าไปฝังตัวอยู่ในรูนี้นะครับ ฝังในรางเลยนะครับใต้ร่องลูกดอกนะครับเวลาเรายิงนะครับ ลูกดอกอยู่ข้างบนมันก็จะคลายตัวออกมานะครับ สาย PE มันก็จะคลายตัวออกมาตามลูกดอกนะครับ โดยที่สายมันล็อกอยู่ในรางนะครับมันจะไม่มีจังหวะที่มันหย่อนไปพันกับปีกับยางนะครับเหมือน สายที่อยู่ข้างนอกนะครับอันนี้สายฝังในรางเลยนะครับตัวนี้ปลอดภัย 100% นะครับตัวนี้ไม่มีอาการลูกดอกติดขัดแน่นอนนะครับผมรับประกันให้เลยนะครับ ยิงเข้าไปเลยนะครับเล่นสายใหญ่ๆก็ไม่ต้องห่วงนะครับตัวนี้ไม่ติดขัดแน่นอน 100% นะครับ ปลอดภัยหายห่วงนะครับ นี่ครับ ช่องทางการติดต่อตามนี้นะครับ ปีกค้างคาวเป็นสแตนเลสตัวนี้นะครับอุปกรณ์ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับอุปกรณ์นะครับสามารถสั่งซื้อเพิ่มได้นะครับ ลูกดอกลูกละ50 บาทนะครับยางชุดละ100ท่อ PE ชุดละ100นะครับตามตัวอย่างนะครับ สั่งซื้อเพิ่มได้นะครับ เผื่อบางทีเราไปยิงมันติดตรงติดต่อนะครับไม่อยากลงน้ำก็ซื้อไปเพิ่มซื้อไปเผื่อไว้เลยนะครับลูกดอกนะครับถ้าสั่งทีหลังก็จะมีค่าจัดส่งนะครับถ้าสั่งไปพร้อมปืนก็ ส่งฟรีนะครับพวกลูกดอกพวกอุปกรณ์มันนะครับ ส่งไปพร้อมกันเลยนะครับ งานยกยิงนะครับ เดี๋ยวผมจะจับให้ดูนะครับเนี่ยครับ จับกระชับนะครับสำหรับคนมือใหญ่ก็ยังมีพื้นที่ให้สไลด์อยู่นะครับ นะครับ นิ้วใหญ่กว่านี้ก็จับได้นะครับเนี่ยครับ มันจะพอดีนะครับ นี่ครับมันจะเหลือพื้นที่ให้ เราสไลด์นิ้วนะครับแล้วก็ตรงนี้มันก็จะเข้ากับอุ้งมือพอดีนะครับเนี่ยครับ มันจะล็อกตรงอุ้งมือเราพอดีนะครับ จับถนัดมือนะครับ นี่ครับ บางคน เล่นไม่เป็นนะครับยกยิงนะครับ ก็ วิธีการเล่นก็ยันเลยนะครับถ้าเกิด ไม่เอาค้ำท้องก็ใช้เท้ายันตรงปีกเลยนะครับยันตรงปีก แล้วก็ดึงยางนะครับตัวนี้นั่งลงนะครับ นั่งลงเหยียดขาแล้วก็ใช้เท้ายันเลยนะครับ จะขึ้นง่ายนะครับ ในกรณีที่อยู่บนต้นไม้นะครับเราก็หย่อนขาลงไปยันข้างหน้านะครับได้เหมือนกันนะครับ หรือบางคนนะครับ ที่ถนัดแบบเอาค้ำท้องก็ใช้ขาหนีบช่วยนิดนึงนะครับก็ดึงนะครับ พกพาสะดวกนะครับตัวนี้ความยาว จากปลายรางไปถึงท้ายตรงนี้นะครับ เมตร27 เซนนะครับเฉพาะรางเมตร20นะครับ เป็นรางมาตรฐานปืนยิงปลาทั่วไปเลยนะครับ รางเมตร20เลยนะครับ แต่ว่าท้าย มันจะโผล่มาประมาณ7 เซนนะครับ ก็เข้ารถได้สะดวกสบายนะครับยัดเข้าไปในรถได้เลยนะครับยิงบนสะพานนะครับก็ เอี้ยวตัวง่ายนะครับคล่องแคล่วนะครับยิงบนสะพาน ยิงปลาผุดเร็วๆนะครับยกยิงไวๆนะครับก็ ตัวนี้เลยนะครับ 1,690 บาทเท่านั้นนะครับ รวมส่งเรียบร้อยแล้วนะครับฝากช่องทางการติดต่อไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลครับเบอร์โทรศัพท์ 0972688650 นะครับติดต่อมาได้แค่2ช่องทางนี้เท่านั้นนะครับย้ำอีกครั้งเลยนะครับไม่ต้องติดต่อไปทางไลน์นะครับ นี่ครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ